ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่า เรื่อง สภาพเศรษฐกิจนะ จากตลาดสดที่ผมได้ไป เดินมานะ ก็ไปเดินตลาดสดเนี่ย มันจะบอกสภาพเศรษฐกิจได้ไหมนะ ก็ตลาดสดที่ผมไปเดินเป็นตลาดแถวบ้านผมนะครับ ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยอาหารนะครับ อาหารเนี่ยค่อนข้างสดนะ อาหารที่เขาทำขายนะ แล้วผมก็ซื้อมาทานด้วยนะ ซื้อมาทานเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงครับอร่อยครับใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมเห็นสังเกตเขาทำหลายถาดนะ อาหารสดแปลว่าอะไร อาหารสดแปลว่า ของที่เขามาทำเนี่ยมันไม่ค้างนะครับ อย่างเช่นเนื้ออะไรต่างๆผักอะไรต่างๆนะ ถ้าสมมุติว่าเขาหมุนเวียนไม่ดีเนี่ย อาหารในตลาดนั้นอาจจะไม่สดนะ ก็คือมันกินแล้วอาจจะแบบรู้สึกมัน ไม่ค่อยมันเหมือนเป็น ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารค้างคืน พวกอาหารตักๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มาเวียนขายซ้ำเนี่ยแปลว่าสภาพเศรษฐกิจตลาดนั้นนะอาจจะไม่ค่อยดีนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้น นะครับ แล้วก็การที่เขาทำถาดหลายๆถาดเนี่ยก็แปลว่าอะไรก็แปลว่า เขาเรียกว่าคือของพวกนี้ถ้าทำแล้วตักขายไม่หมดอ่ะ ผมว่ามันก็จะเป็นต้นทุนนะครับ แล้วก็จะเป็นภาระที่เขาจะต้องไปจัดการทิ้ง ถ้าเขาไม่เอามาอุ่นขายใหม่อะไรเงี้ย นะครับ ซึ่งก็เขาก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรแหละเนาะ ว่าของเขาน่าจะขายได้หมดเขาถึงได้ทำถาดเยอะนะ นี่คือข้อสังเกตที่1ทำให้ผมรู้สึกว่า ตลาดสดตอนนี้คิดว่าน่าจะยังพอไปได้นะ เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งอาหารที่ไม่แพงถูกที่สุดก็ว่าได้นะ อย่างที่2คือไฟสว่างนะครับ ไฟสว่างเนี่ยก็บางตลาดเราไปแล้วก็มืดๆเงียบๆนะ แต่ว่าตลาดที่ผมไปทำเลค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันผ่านพ้นช่วงไฟแดงมาแล้วนะ แล้วก็สามารถเลี้ยวรถเข้าไปจอดได้นะ ไฟสว่างนี่ก็อาจจะ เป็น indicator อย่างหนึ่งนะครับ ว่า คล้ายๆว่าตลาดมันคึกคักคนเยอะนะ คนเยอะนี่ บอกชัดเจนอยู่ละ อาหารสดไฟสว่างคนเยอะนะครับ แล้วก็ร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าบางทีตลาดสดเราก็ไม่ได้ไปซื้อเนื้ออย่างเดียว เราก็ไม่ได้ซื้อผลไม้ผักอย่างเดียวเนาะ เราก็มาซื้อพวกอาหารเพื่อ ใส่ถุงกินอาหารถุงอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะ ไม่แพงเท่าเซเว่นนะ หรือว่าอะไรต่างๆนะ ตามห้างตามอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็มีการขยายที่จอดรถเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนมากนะว่าถ้าขยายที่จอดรถเพิ่มเนี่ย มันก็แปลว่าต้องมีคนมาเดินเยอะนะ ก็ตอนที่ผมไปช่วงเวลาก็ประมาณสัก10 โมงนะครับ เป็นช่วงสายๆแล้วนะ ตลาดก็ยังเป็นแบบที่เห็นในภาพ ผมไม่ได้ถ่ายมาหมด นะ ผมก็สรุปความด้วย แต่ว่ามันไม่ได้สามารถเป็น indicator บอกทุกตลาดสดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ผมพยายามจะพูดบางให้ แต่ว่ามันพูดยากนะที่จะให้ถูกใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าที่ผม ไปเดินดูบรรยากาศส่วนตัวเป็นความเห็นส่วนตัวกันแล้วกันนะว่าผมคิดว่าเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะยังพอไปได้อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าคิดว่ายังพอไปได้แล้วก็ถ้ามีอะไรมากระตุ้นเนี่ย แล้วทำให้ขับเคลื่อนแบบอย่างเงี้ยถ้าตลาดสดมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ผมว่าก็อาจจะเป็นจุด bottom หรือยังนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วผมอยากจะฝากคนที่ เขาเรียกว่าให้ข่าวร้ายๆกับประเทศบางทีมันติเพื่อก่อผมเข้าใจแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันติแล้วมันทำลายความเชื่อมั่น นะครับโดยเฉพาะด็อกเตอร์อะไรต่างๆนะทำลายความเชื่อมั่นผมก็จนผม ชักจะสงสัยว่าเขาหวังดีกันจริงหรือเปล่านะล่าสุดก็ไปขยี้ด้วยท้อแท้สิ้นหวังนะ ก็ผมว่ามันหวังดีจริงไหม ผมตั้งเป็นคำถามด้วยกันก็ไม่ได้บอกว่าอะไร นะครับแล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร นะครับมีการไปสัมภาษณ์ซ้ำไปย้ำไปทำให้ความเชื่อมั่นของคนในประเทศมันลดลงนะแต่ว่าดีไม่ดีเนี่ยเราก็สัมผัสกันได้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีผมก็ว่าไม่ดีนะแต่ว่าถ้า มันไม่ดีแล้ว เรายิ่งไปซ้ำไปเติมมันนะมันก็จะยิ่งแย่ลงไปนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าเราช่วยกันนะช่วยกันนะครับให้มันมีความหวังให้มัน ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับอนาคตที่น่าจะเป็นไปได้นะซึ่งก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ผมว่าช่วยกันดีกว่าเชิงสร้างสรรค์ดีกว่าเนาะอย่าเชิงทำลายอย่าเชิง discredit หรือว่าทำให้มันแย่ลงนะครับส่วนเรื่องอะไรที่มันเราแก้ไขไม่ได้เรื่องที่ใหญ่มากๆก็ถ้าจิตใจเราว้าวุ่นกับเรื่องพวกนี้มันก็จะส่งผลกระทบกับชีวิตเราด้วย นะครับเช่นเรื่องการเมืองอะไรต่างๆมันว้าวุ่นใจอะนะเราว่าเราแก้ปัญหาที่ตัวเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตามที่ พระพุทธเจ้าท่าน บอกเราดีกว่าเนาะช่วยๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะถ้ายังไงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าณที่นี้เลยนะก็อยากให้คนไทยทุกคนหันหน้าเข้าหาการรักกันนะอย่าไปมีประเด็นอะไรกันที่ทำให้แบบเราต้องกลับมาทะเลาะกันใหม่นะไม่ดีนะครับไม่ดีแน่นอนนะ มันก็จะยิ่งทำให้เหตุการณ์ที่มัน ตอนนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีมันก็จะแย่ลงไปอีกได้ถ้าเราขาดความเชื่อมั่นนะครับ สวัสดีครับ